ไปอีกข่าวนึงแล้วกันนะครับ ข่าวนี้เกี่ยวข้องกับเราเหมือนกัน เพราะอย่างที่บอกว่าผมเชื่อว่าหลายคนดูผมจากทาง Facebook นะครับ และล่าสุด Meta ก็ประกาศปรับนโยบายครั้งใหญ่ครับ ยกเลิกการใช้งานโปรแกรมตรวจสอบข้อเท็จจริงบน Facebook Instagram และ Threads ในขณะที่โดนัลด์ ทรัมป์เตรียมรับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า การเปลี่ยนแปลงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง และมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมาได้อย่างไร ความเคลื่อนไหวล่าสุดนี้มาจากการเปิดเผยของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Meta ออกมาประกาศผ่านคลิปวิดีโอบน Instagram บอกว่า Meta เนี่ยจะยกเลิกการใช้งานโปรแกรม Fact Checking เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงของเนื้อหาบนแพลตฟอร์ม และจะหันมาใช้สิ่งที่เรียกว่า Community Notes ซึ่งเป็นระบบที่เปิดให้ผู้ใช้รายอื่นมาแจ้งเตือน หรือให้คำอธิบายเพิ่มเติม ซึ่งเป็นกลไกแบบเดียวกับ X หรือว่า Twitter ที่ทำอยู่ในปัจจุบัน มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กบอกว่าจะลดข้อจำกัดในการพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อที่เป็นความขัดแย้งหรือมีความละเอียดอ่อนด้วยนะครับหรือเช่นเรื่องการอพยพเรื่องอัตลักษณ์ทางเพศ ซี อี โอ ของ Meta ให้เหตุผลในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ บอกว่าการตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยโปรแกรม Fact Checking ที่ใช้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่ามีอคติทางการเมืองมากเกินไป และเป็นการทำลายมากกว่าการสร้างความไว้วางใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสหรัฐอเมริกา โดยความเคลื่อนไหวนี้จะส่งผลกระทบต่อผู้ใช้งาน Facebook Instagram และ Threads ที่มีรวมอยู่เกือบ สี่ ล้านคนทั่วโลก ในขณะที่ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ก็ยอมรับนะครับว่านี่อาจทำให้แพลตฟอร์มของ Meta ตรวจจับเนื้อหาไม่ดีได้น้อยลงด้วย การปรับนโยบายของ Meta ครั้งนี้ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นความพยายามของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กในการรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับโดนัลด์ ทรัมป์ครับ หลังจากที่ทั้งสองคนเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตั้งแต่ช่วงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยแรกนู่นระหว่างทรัมป์กับฮิลลารีในปี สองพันสิบหก ซึ่งตอนนั้น Facebook ถูกกดดันอย่างหนักเกี่ยวกับการตรวจสอบข้อเท็จจริงของข้อมูลที่แพร่กระจายอยู่บนแพลตฟอร์ม จนความขัดแย้งทวีความรุนแรงมากขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากที่ Meta แบนบัญชีโซเชียลมีเดียของโดนัลด์ ทรัมป์ในทุกแพลตฟอร์มของบริษัท เนื่องจากระบุว่าเป็นการปลุกระดมกลุ่มผู้สนับสนุนบุกอาคารรัฐสภาเพื่อขัดขวางการรับรองผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีโจไบเดนเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว ส่งผลให้นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ Meta ถูกฝั่งรีพับลิกันและบรรดาผู้สนับสนุนฝั่งอนุรักษ์นิยมวิพากษ์วิจารณ์และกล่าวหามาตลอดว่าใช้โปรแกรมตรวจสอบข้อเท็จจริงที่มีอคติต่อกลุ่มอนุรักษ์นิยม อย่างไรก็ตามในช่วงหลังๆเนี่ยมีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าดูเหมือนว่ามาร์ค ซักเคอร์เบิร์กจะเริ่มหันกลับเข้าหาว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์มากขึ้น โดยเขาระบุในระหว่างการประกาศปรับนโยบายครั้งใหม่นี้ด้วยตัวเองเลยนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งล่าสุดที่เพิ่งจะผ่านมาเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนทางวัฒนธรรมที่มุ่งสู่การให้ความสำคัญกับการพูดอีกครั้ง ที่สำคัญความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ยังเกิดขึ้นไม่นาน หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมตาประกาศเลื่อนตำแหน่งให้โจเอลแคปเลนซึ่งเคยเป็นผู้บริหารนโยบายของพรรครีพับลิกันขึ้นเป็นหัวหน้าฝ่ายกิจการระดับโลก และเมื่อวันจันทร์ครับก็เพิ่งมีการประกาศแต่งตั้งดาน่าไวท์ ซี อี โอ ของ ยู เอฟ ซี และพันธมิตรใกล้ชิดของทรัมป์ให้เข้าดำรงตำแหน่งคณะกรรมการบริหารของบริษัท วันจันทร์เช่นกันมีการแต่งตั้งดานาไวท์ คนนี้เป็นคณะกรรมการบริหาร โดยหลังจากที่มีความเคลื่อนไหวจาก ซี อี โอ Meta ออกมาว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ตอบรับทันทีเลยนะครับโดยเขาพูดถึงเรื่องนี้ระหว่างการแถลงข่าวที่บ้านพักส่วนตัวที่มาอาลาโกที่รัฐฟลอริดาบอกว่า Meta มาไกลมากพร้อมกับชื่นชมซักเกอร์เบิร์กว่าเป็นคนที่น่าประทับใจมาก และเมื่อถูกถามต่อว่าคิดว่าความเคลื่อนไหวของซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเป็นการตอบสนองต่อคำขู่ที่เขาเคยพูดก่อนหน้านี้รวมถึงที่เคยบอกว่าจะนำตัวผู้บริหาร Meta มาเข้าคุกหรือไม่ปรากฏว่าว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกว่าอืม ก็ดูทรงจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน ทีเนี้ยมันก็ มี ผู้สนับสนุนฝั่งอนุรักษ์นิยมหลายคนออกมาชื่นชมการตัดสินใจของผู้บริหารเมตาเช่นกันนะครับบอกว่านี่เป็นสัญญาณที่เน้นย้ำ เสรีภาพมากกว่าการควบคุม แม้ว่าความเคลื่อนไหวนี้จะได้เสียงตอบรับที่ดีจากฝั่งอนุรักษ์นิยมแต่ก็มีผู้เชี่ยวชาญที่เห็นต่างหลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาเลยนะครับอย่างความเห็นของเอวาลีซึ่งเป็นสมาชิก Global Witness ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่กำลังเคลื่อนไหวเรียกร้องความรับผิดชอบจากบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ระบุว่าการประกาศของซักเกอร์เบิร์กเป็นความพยายามที่ชัดเจนในการผูกมิตรกับรัฐบาลทรัมป์ชุดใหม่ซึ่งจะนำไปสู่ผลเสีย นักวิจารณ์คนนี้อ้างว่าการอ้างว่าจะหลีกเลี่ยงการเซ็นเซอร์ที่มากเกินไปเนี่ยจริงๆแล้วเป็นแค่ความเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบต่อความเกลียดชังและการเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนบนแพลตฟอร์มเพื่อสนับสนุนและอำนวยความสะดวกให้กับฝ่ายการเมือง อย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าเหตุผลที่แท้จริงของ Meta เนี่ยที่ตัดสินใจเปลี่ยนนโยบายมาจากเรื่องนี้หรือเรื่องไหนแต่เรื่องนี้ก็มีความเห็นที่น่าสนใจจากศาสตราจารย์เอริกโกรแมนครับจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยซานตาคลาราซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการควบคุมเนื้อหาบนโซเชียลมีเดียให้คำอธิบายว่ามีความเป็นไปได้ทั้งการที่ Meta ต้องการจะแสดงให้เห็นถึงการให้ความสำคัญกับเสรีภาพหรืออาจจะแค่เอาใจรัฐบาลสหรัฐชุดใหม่ หรืออีกทางหนึ่งนี่อาจเป็นเพียงการขยับเพื่อเปลี่ยนจุดยืนผ่อนปรนมากขึ้นตามที่ซักเกอร์เบิร์กเคยประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็ต้องคงต้องดูนะครับ ว่าพอประกาศเปลี่ยนนโยบายแล้วเนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆตามมาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่เลิกใช้ fact checking แล้วมาใช้สิ่งที่ว่าเรียกว่า community note เนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร เราคงได้เห็น แต่คนที่ได้เห็นก่อนก็คือสหรัฐ ชาติในยุโรป ก็อาจจะเริ่มเห็นหรือไม่นะครับสหรัฐเนี่ยคงจะได้เห็นก่อนเป็นอันดับแรกส่วนพื้นที่อื่นๆเนี่ย ดูเหมือนจะยังไม่มีความเคลื่อนไหวในลักษณะของการเปลี่ยนแปลง ที่อาจจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.